การเดินทางของบังกับเจมส์ ก็ได้มาถึงยังจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตามที่ทั้งคู่ได้ตั้งใจจะมากัน ซึ่งจุดมุ่งหมายของพวกตนนั้น ก็จะมุ่งหน้าไปสถานที่ที่หนึ่ง ที่ถ้าใครได้มาเที่ยวแม่ฮ่องสอนแล้ว ก็จะต้องห้ามพลาดสถานที่แห่งนี้เป็นอย่างยิ่ง โอ้โหไอ้เจมส์ ยังกับอยู่ประเทศจีนเลยว่ะ นี่ละบ้านรักไทย ข้าบอกแล้วว่าเองต้องชอบ ทั้งคู่ได้มาถึงยังบ้านรักไทย ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของที่นี่ ซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้ เป็นหมู่บ้านของชาวจีนยูนาน จึงทำให้บรรยากาศของหมู่บ้านนั้น ได้กลิ่นไอความสวยงามของเมืองจีน ด้วยหมู่บ้านตั้งอยู่ที่ความสูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก เมตร จึงทำให้พื้นที่แห่งนี้ ได้ปลูกพืชเมืองหนาวและชาพันธุ์ดี จึงเป็นของขึ้นชื่อของหมู่บ้านหมู่บ้านนี้ คือชารสเยี่ยมและขาหมูหมั่นโถ ที่ใครได้มาถึงที่นี่แล้ว ก็จะต้องไม่พลาดที่จะลองสักครั้ง โดยค่ำคืนในวันนั้น ทั้งคู่จะพักที่บ้านรักไทยหนึ่งคืน และนั่งดูบรรยากาศแสงไฟที่เป็นเอกลักษณ์ บวกกับสายลมเย็นๆพัดในช่วงฤดูหนาว ช่างเป็นบรรยากาศที่แสนผ่อนคลายเอามากๆ เฮ้ยไอ้เจมส์ พรุ่งนี้เองจะไปไหนต่อวะ หรือว่าจะกลับเลย กลับได้ไงวะ เดี๋ยวข้าจะพาไปน้ำตกที่สวยที่สุด โดยความตั้งใจของเจมส์ ในการเดินทางในวันพรุ่งนี้ ก็จะเดินทางไปเที่ยวที่น้ำตกแห่งหนึ่ง ที่อยู่ยังจังหวัดตาก นั่นก็คือน้ำตกทีลอซูนั่นเอง รุ่งเช้าของวันต่อมา ทั้งคู่ก็ได้ตื่นขึ้นมาเพื่อสูดอากาศบริสุทธิ์ และลงมาเดินเล่นก่อนที่จะออกเดินทาง ซึ่งในเวลานั้น ก็มีผู้คนเยอะแยะมากมาย ที่ได้ตั้งใจตื่นขึ้นมาสัมผัสกับอากาศเย็น และรับวิตามินจากแสงแดดในช่วงเช้า บริเวณชุมชนหมู่บ้านรักไทยที่สวยงาม ในช่วงของการเดินทาง ก็เป็นเวลาประมาณสิบโมง ทั้งคู่ก็ได้ขับรถลงมาจากเขา เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังสถานที่ต่างๆ ที่พวกตนนั้นอยากจะไปเที่ยวในจังหวัดแม่ฮ่องสอน และจะขับรถมุ่งหน้าไปยังจังหวัดตาก เพื่อไปท่องเที่ยวเป็นจังหวัดต่อไปเดินทางมาบนถนนสายหลัก ก็เป็นเส้นทางที่ผู้คนใช้กันมากมาย และการเดินทางต่างที่แบบนี้ ถ้าเจอปั๊มน้ำมันที่ไหน ก็แนะนำควรเติมให้เต็ม เพราะเราไม่สามารถรู้ได้ว่า เส้นทางต่อไปจะมีปั๊มน้ำมันตอนไหน และไม่ควรเสี่ยงกับเส้นทางที่เราไม่คุ้นชินโดยเด็ดขาดหลังจากทั้งคู่เติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อย ก็ได้จอดแวะพักที่ปั๊มน้ำมัน เพราะตนได้สังเกตไปเห็นพี่โต้งพี่ที่รู้จัก ได้มากับขบวนซุปเปอร์คาร์หลายคัน จึงทำให้ทั้งคู่จอดแวะเพื่อทักทาย ว่าพี่โต้งกำลังขับรถไปที่ไหนกัน ถึงได้มาเจอกันณสถานที่แห่งนี้จากการเข้าไปพูดคุยก็ทำให้เจมส์ได้รู้ว่า พวกพี่โต้งกำลังเดินทางไปจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งต่างสวนทางกับทางที่พวกเจมส์จะไป พวกน้องจะไปจริงๆเหรอ นี่ดูจากเวลาแล้ว ต้องขับรถขึ้นแม่สอดอุ้มผางตอนกลางคืนเลยนะ การพูดคุยกับพี่โต้งก็ทำให้รู้ถึงความเป็นห่วง เมื่อรู้ว่าทั้งคู่จะเดินทางไปอุ้มผาง และอาจจะต้องเดินทางในช่วงกลางคืนด้วย ขอให้โชคดีแล้วกันน้อง และอย่าจอดรถกลางทางโดยเด็ดขาด หลังจากพูดคุยกันได้สักพัก กลุ่มพี่โต้งก็ได้ทำการออกเดินทาง โดยไม่ได้บอกอะไรกับทั้งคู่เพิ่มเติม ว่าถนนเส้นนี้นั้นมีอะไรกันแน่ แต่ทั้งคู่ก็ไม่ได้คิดอะไร พอจากการหาข้อมูลมา ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่เปี่ยว และอยู่ใกล้กับแนวชายแดนด้วย ถ้าเกิดจอดรถในป่ามืดๆขึ้นมา ก็คงจะเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยก็เป็นได้ ขับรถมาในเส้นทางต่อ เพื่อจะมุ่งหน้าไปยังอำเภอแม่สอด ซึ่งเส้นทางก็ยังขับสบาย มีรถคันอื่นให้เห็นเป็นระยะ ซึ่งเส้นทางเส้นนี้ ก็เป็นอีกเส้นที่สวยงามมากๆ ถ้าใครชอบขับรถชมธรรมชาติ เส้นทางเส้นนี้ก็เป็นอีกเส้นที่ต้องมีไว้ในใจเดินทางมาถึงในช่วงเย็น ตอนนั้นทั้งคู่ได้ถึงแม่สอด และเตรียมมุ่งหน้าไปยังอำเภออุ้มผาง ทั้งคู่ได้มาหยุดอยู่ที่ด่านตรวจ เพราะมีด่านทหารได้ตั้งอยู่ และได้สอบถามทั้งคู่ว่าจะไปไหนกันถ้าเจออะไรระหว่างทาง อย่าจอดรถโดยเด็ดขาดนะครับ พี่ทหารที่ด่านตรวจนั้น ก็ได้พูดเตือนขึ้นมาอีกคน ว่าถ้าหากเป็นไปได้ ก็อย่าพยายามจอดรถเส้นทางเส้นนี้โดยเด็ดขาดขับรถเข้ามาตามเส้นทางในถนนสายแม่สอดอุ้มผาง ก็ทำให้รับรู้ได้ทันที ว่าบริเวณสองข้างทางนั้นเปลี่ยวเอามากๆ และขนาดของถนนนั้น ก็เป็นถนนที่แคบๆ ซึ่งจะไม่มีไหลทางให้จอดรถได้ ยิ่งทำให้เพิ่มอันตรายยิ่งขึ้นในเส้นทางเส้นนี้ ช่วงค่ำในเวลาต่อมา ทั้งคู่ก็ยังขับรถมาเรื่อยๆตามเส้นทางแม่สอดอุ้มผาง ที่ทั้งคู่นั้นได้เดินทางมา ซึ่งบริเวณสองข้างทาง ก็ยังมืดและเปลี่ยวเช่นเดิม และจะไม่มีรถสวนไปมาสักคัน ก็ทำให้ทั้งคู่รู้ถึงเหตุผล ว่าทำไมพี่โต้งถึงแนะนำพวกตนแบบนั้น เฮ้ยไอ้เจม เห็นป้ายมีจุดพักรถด้วย เอ็งจอดให้ข้าเข้าห้องน้ำด้วยนะ บังได้เจอป้ายจุดพักรถ จึงบอกให้เจมนั้นแวะสักครู่ พอตนนั้นเกิดปวดฉี่ขึ้นมา คงอั้นต่อไปไม่ไหวแล้ว มาถึงยังสถานที่พักรถ ก็จะมีห้องน้ำอยู่ที่ริมทาง ด้านตรงข้ามจะเป็นศาลาหลังโต ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางป่าเขา คงจะทำให้คนสัญจรไปมา ได้มาใช้ห้องน้ำและพักระหว่างทาง บางได้ลงไปเข้าห้องน้ำ และได้มองดูบรรยากาศโดยรอบ ก็ทำให้อดคิดในใจไม่ได้ ว่าจอดฉี่กลางป่ากับห้องน้ำที่นี่ ที่ไหนจะน่ากลัวน้อยกว่ากัน ในขณะที่บังกำลังทำธุระ ก็รู้สึกเหมือนมีคนมายืนฉี่ข้างๆ ซึ่งการแต่งตัวคล้ายกับเจ้าหน้าที่ของที่นี่ แต่สิ่งที่ทำให้บังต้องตกใจอย่างสุดขีด เพราะชายที่มายืนฉี่นั้น กลับไปมีหัวอยู่ที่ด้านบน ข้าเจอผีมาว่ะ รีบออกรถเลย ข้าก็เจอว่ะ และสิ่งที่ทั้งคู่ได้เจออยู่นั้น คือคนเยอะแยะมากมาย ยืนอยู่บนศาลาโดยที่ไม่มีหัว เจมส์ได้รีบออกรถทันที เพื่อออกไปจากตรงนี้ให้เร็วที่สุด ด้วยถนนที่มีความแคบ และเป็นเส้นทางที่วิ่งอยู่บนเขา จึงทำให้เจมส์ต้องขับรถด้วยความระมัดระวัง และจะต้องมีสติอยู่ตลอดเวลา แต่เหตุการณ์ไม่ได้จบลงแค่นั้น เพราะสิ่งที่ทั้งคู่เจอที่ด้านหน้า คือชายคนหนึ่งได้ยืนข้างทาง และพยายามโบกรถของพวกตนให้จอด เจมส์พยายามไม่สนใจอะไร และขับรถผ่านร่างชายคนนั้นไป เพราะจากเหตุการณ์ที่เจอมา และเส้นทางที่ดึกและเปี่ยวแบบนี้ คงไม่มีใครมาเดินทางแบบนี้แน่ๆ และเจมส์ยิ่งมั่นใจว่าชายคนนั้น คงจะไม่ใช่คนอย่างแน่นอน เพราะขณะที่ขับรถมาเรื่อยๆ ก็จะเจอกับชายคนเดิมด้วยใบหน้าที่น่ากลัว โชคดีในครั้งนั้น เจมส์ได้ตั้งสติขับรถ และไม่ได้เกิดอุบัติเหตุระหว่างทาง และสองข้างทางเริ่มมีบ้านคน ก็ทำให้ทั้งคู่ได้อุ่นใจขึ้นมา ว่าได้หลุดมาจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นแล้ว ทั้งคู่ได้มาจอดรถที่ปั๊มแห่งหนึ่ง เพื่อนั่งพูดคุยและปรึกษากัน ว่าเหตุการณ์ที่เราเจอมานั้น มีผู้คนเคยพบเจอหรือไม่ จากการหาข้อมูลของเจมส์ ก็ทำให้รู้ได้ว่า สถานที่ที่เราจอดพักเข้าห้องน้ำ เขาเรียกว่ากิโลเมตรหนึ่งร้อยสิบห้า ซึ่งที่นั่นจะผีเฮี้ยนมากๆ และเส้นทางแม่สอดอุ้มผาง ต่างก็มีเรื่องเล่าเยอะแยะมากมาย ซึ่งคนที่รู้ประวัติแห่งนี้ จะเลี่ยงในการเดินทางในช่วงกลางคืนโดยเด็ดขาด ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ